สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพลงพื้นที่ให้กำลังใจตำรวจภูธรพิมายงดเหล้ายกโรงพักร่วมโครงการฤดูกาลแห่งสติและรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาปี 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวน 97 นายร่วมปฏิญาณงดเหล้าถือเป็นต้นแบบรณรงค์ลดละเลิกแอลกอฮอล์สร้างสุขภาพดีและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานพร้อมสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนเภสัชกรสงกรานต์ภาคโชคดีประธานเครือข่ายงดเหล้านำทีมชื่นชมให้กำลังใจและขอบคุณตำรวจภูธรพิมายงดเหล้ายกโรงพักร่วมโครงการฤดูกาลแห่งสติงดเหล้าเข้าพรรษาลดละเลิกเหล้าเสริมประสิทธิภาพที่ดีในการทำงานสร้างความเชื่อมั่นประชาชนและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชนสะท้อนให้เห็นว่าตำรวจที่สุขภาพดีครอบครัวเข้มแข็งและเป็นมิตรกับประชาชนคือกุญแจสำคัญของการสร้างสังคมปลอดเหล้าและปลอดภัย
สภ.พิมายได้เข้าร่วมโครงการงดเหล้าเข้าพรรษามาเป็นปีที่4นะครับจากการงดเหล้าเข้าพรรษาครับสิ่งแรกที่จะได้พบก็คือดีต่อสุขภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจเราเองนะครับอย่างที่2ต่อมาคือประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับสามารถนำค่าใช้จ่ายที่ เลิกจากการดื่มสุราแอลกอฮอล์นำมาใช้ในการดูแลครอบครัวดูแลบุตรนะครับต่อมาก็ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นก็จะมีประโยชน์ในการทำงานสามารถตอบสนองในการทำงานทุกมิติของตำรวจเป็นประโยชน์กับประชาชนในการบริการต่อมาก็จะเป็นเรื่องของครอบครัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็จะมีความรักความอบอุ่นจะไม่มีปัญหาที่เกิดจาก แอลกอฮอล์หรือความรุนแรงในครอบครัวจากนั้นก็จะนำไปสู่การขยายไปสู่ครอบครัวข้างเคียงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้จักเพื่อเข้าไปประชาสัมพันธ์แล้วก็แนะนำถึงประโยชน์ของการงดเหล้าเข้าพรรษาอย่างน้อยๆก็เป็นประโยชน์ที่เราได้พึงเห็นว่า งดเหล้าจะดียังไงต่อสุขภาพของตนเองและครอบครัว
ด้านนางรำพึงอาศัยบุญบอกว่าได้ร่วมรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษากับสภ.พิมายตั้งแต่ปีแรกเห็นว่าตำรวจสภ.พิมายมีความตั้งใจจริงที่จะทำความดีในช่วงของการงดเหล้าเข้าพรรษา 4 ปีแล้วที่ท่านผู้กำกับสภ.พิมายประกาศเป็นนโยบายให้ตำรวจสภ.พิมายพร้อมใจกันงดเหล้าเข้าพรรษายกโรงพักเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชุมชนสุขสงบลดปัญหาอุบัติเหตุลดปัญหาทะเลาะวิวาทความรุนแรงทำให้ประชาชนอย่างพวกเรามีความอุ่นใจสบายใจมากขึ้นคนชุมชนอื่นๆหรือคนจากที่อื่นเขาก็ชื่นชมอยากให้ตำรวจทำโครงการนี้ต่อไปเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่คนในชุมชนและเด็กๆรุ่นลูกหลานต่อไป
งดเหล้าเข้าพรรษาสุขภาพร่างกายของเราก็รู้สึกดีขึ้นครับสมองปลอดโปร่งมีสมาธิมากขึ้นสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับประชาชนมีความเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ครอบครัวก็ มีเวลาไปหาครอบครัวมากขึ้นครับ ก็มีเวลาพาลูกไปทำกิจกรรมนอกบ้านเยอะขึ้นครับ พาไปเดินเล่นวิ่งเล่นงดเหล้าเข้าพรรษาด้วยกันครับ จะได้สุขภาพดีขึ้นทุกท่านปราศจากโรคภัย แล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยครับ
มันก็มีผลดีต่อสุขภาพแหละครับทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ตั้งแต่เลิกเหล้ามานะครับ ก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินก็เหลือใช้นะครับ
ร่างกายแข็งแรงครับ เห็นเลยนะครับ ประหยัดเงินครับ
เลิกเหล้าแล้วแม่บ้านชอบมากเลยครับ
การลดละเลิกแอลกอฮอล์ช่วยให้ตำรวจทำงานด้วยสติ และมีความพร้อมมากขึ้น และสร้างความเชื่อมั่นต่อองค์กรในสายตาประชาชน สภ.พิมายแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเพื่อสังคมที่ดี เริ่มจากภายในองค์กร และสามารถขยายผลสู่ชุมชนได้อย่างยั่งยืน